กันไปฮอตเมื่อแรงแล้วเต็มกระตานะเนาะน้องแตน <laughs> แต่ก่อนน่ะมื้อนี้ก็ออกมื้อเดียวนี้ นี่ว่า
อืม
เออ แรงเสียตายไปละ หวานหวานเบยมื้อนี้เบยจ้ะ <laughs>
ตายแล้ว
เออ แล้วก็ อันหาซ่องมือซ้อนแล้วนะฮะ อืม ก็ไปเบิดแล้วหรือ
โอ้เขายังไม่มาเลย
เออรถอย่างเต็มอยู่
หรือว่าเขามาเพิ่มเปลี่ยนใหม่
<laughs> ไล่กูเก่าหรือ เข้าไปไหนเพิ่นแท้ๆนะเนาะ เอากูกลับแล้วเขายังไปติดโอ้โหเขายังบอกกลับแท้ๆเนี่ยเนาะ เขาไปเราไหนเพิ่นเนาะเขาห้ามมาเลยเนาะ ได้เห็นนังโงกดง คนมึงเยอะมึงเยอะเลยเด้อนะ มันจะมีดอกบานเนาะเต้นเนาะมีแต่ดอกตุ่มๆเนาะ มีแต่ดอกตุ่มๆเนาะ รถจอดเต็มเลยถึงที่แล้ว ไข่ ไข่ไข่ไข่ นี่เทสออก นี่เด้อจ้า งามๆสวยๆ นี่เด้อจ้าเฮ็ดงามๆสวยๆเด้อจ้า มีไหม พี่ใหม่เต็มเพียบ งามแท้ มีแต่เห็ดงามๆเลย เห็ดแดงๆนี่เอาไปแกงต่างหาก มื้อนี้เมนูบกเห็ดเด้อจ้า <laughs> หมกเห็ดใส่หมู สิมแจ๊ะเบิ่งลือตาย
บ่ มันจะแจ้งเลย
<laughs> บ่ จางก็เติมน้ำเปล่านะ
ว่าแต่บ่จางว่าแต่เค็ม
บกเห็ดแซ่บแซ่บ
จักว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
อ้าวอันป่านี่ยังอยู่คนนี้นึงแพ้ไปใส่เด่นเนาะ
เข้าแช่ตู้เย็นไว้
เอายัง อ๋อ ค่ายให้ลุงไปอันนั้นนึง
บ่ได้มาเอาที่นี่
มาเอาไปแล้ว
อ๋อ
ไปบ้างเบิ่ง ใส่ผักอีตูลงไป ใบตองยังไม่ได้หล่นไฟใช่ไหม
นะ น่าจะแซ่บแหละ
อืม เอาบกเลี้ยวแล้วก็
สุดยาว ปิดฝ้ามาเลย
หมกเห็ดยั่วๆแล้วนะจ๊ะ
ข้าวใส่หน่อย
เอาตายสด นึ่งผักกับ
มันร้อนอ่ะยาย
ลวกปากอีก
อืม
<laughs>
แซ่บ เอาข้าวใส่ มันจะปวดท้องมันจะปวดท้อง